สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เลดี้พามากินนี่เด้อค่ะ ตำผลไม้รวม ใส่น้ำปลาร้านัวๆคือเก่าค่ะ ยังเป็นเมนูตำๆอยู่ค่ะไปไสมาไสบ่ได้ดอกช่วงนี้หน้าตาของตำผลไม้เลดี้เด้อค่ะนี่ อะค่ะก่อนอื่นนะคะเลดี้ก็ฝากช่องนำแหน่อ่าเลดี้พาแซ่บ Channel ค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะเด้อทุกคนอ่าเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้อ่าให้เลดี้ได้มีกำลังแรงใจ ทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเด้อทุกคน อะค่ะมื้อนี้บ่เว้าหลายเฮาก็มาลอง กินเบิ่ง อ่าตำผลไม้ ยั่วๆจ้านี่ ใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆสูตรเลดี้สิแซ่บส่ำใด ผลไม้รวมนะคะทุกคน คนแฮงบ่ได้เดะเราสิแล่นออกจาก จาน <laughs> เราเล่นดอก บ่แล่นดอกเดะแล้วก็อยู่ในจานนี่ล่ะ อืม อื้อหือ มีหลาย มีผลไม้หลายอย่างเลยค่ะทุกคน มาจ้าของเรา มีเม็ดนำเยอะๆบ้างของเรา นี่เมนูตำๆ ออกบ้านยากค่ะทุกคน บ่ออกเลยดีที่สุดแล้ว แซ่บ โอ๊ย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  เฮีย ทุกคน จะดีกับว่าเป็นกุลสตรีแล้วจักหน่อยเนาะ อืม แล้วสิไม่ไหม ก็ก็แซ่บเลย มันก็ตำส้มมะเขือเทศตำคือตำส้มตำเลยล่ะ โอ้ยทุกคนเดี๋ยวมันก็เหี่ยอีกซะเนาะ ขออนุญาตนะคะเด้อ ใส่มือค่ะ <laughs> ไม่เหี่ยนะ ไอ้สุดก็ใส่มือเก่า มันสะดวกจริงๆนะแล้วเรา ใส่มือสิ กินด้วย ไปบินข้างนอก คุณบินตามหลายๆคน มีข้างอะไร คนนี้เราสิไม่เม็ดนะ อืมเอาเม็ดออกนะ ให้เดี๋ยวก็แบกแค่เม็ดออกก่อน ใส่ซอสนี่คือเขา กลับไปกลับมาอีกนะทุกคน กินไม่ได้ล่ะ จะเลียนออกจากถ้วย <laughs> กินไปกินมาแรงจากถ้วยแล้ว รถแรงขึ้นมาอีก มันจมของ โอ้ยงั้นคออะไรกับปวดคอแล้วทุกคน ยังนั่งก็ไม่ใช้มือ มันหาย อื้อหือ อุ๊ยแซ่บค่ะ เบิดอีกแล้วทุกคน นั่งลูกอันนี้ล่ะมันมีเม็ดนะทุกคนมันจะกินยากไงแล้วเดี๋ยวลืมแกะเม็ดมันออก นี่ก็มาตำใส่กันโลด มันก็เลยแบบว่าสิกินยากกว่าหมู่นะ อ่า คลิปนี้ได้เด็กอะขอจบไปส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนเด้อ ก็ถ้าดีก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆเด้อค่ะเด้อทุกคน อ่ามื้อนี้เลดี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ